สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนภาษานะครับของ Motorola gp แปดแปดแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับวิธีเปลี่ยนภาษานะครับ บางท่านรีเซ็ตเครื่องแล้วนะครับเครื่องมันกลายเป็นเมนูภาษาจีนนะครับนี่นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับเมนูภาษาจีน บางท่านถ้าภาษาจีนได้อยู่แล้วก็โอเคนะครับแต่บางท่านถ้าภาษาจีนไม่ได้นะครับให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้ทำแบบนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มเปลี่ยนภาษาพร้อมกันนะครับวิธีเปลี่ยนภาษานะครับให้กดเมนูนี่ครับกดแช่ไว้นะครับอ้าวปึ๊บ อ่านะครับมันจะมาสี่เมนูเห็นไหมครับเรามาเมนูสุดท้ายเมนูเซตนะครับอ่ากดลูกศรลงครับเมนูที่สองเมนูที่สามเมนูที่สี่เมนูนี้เลยครับเมนูนี้เลยเสร็จแล้วให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับปึ๊บอ่าไปเมนูที่สิบสองครับถอยลงครับเมนูที่สิบสอง เมนูที่สิบสองอ่าเมนูนี้เลยครับเมนูที่สิบสองนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับปึ๊บอ่ามันให้เลือกภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเราเลือกภาษาอังกฤษก็กดเบอร์สองนะครับอ่าได้เบอร์สองแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับกด exit ออกมา อ่าก็เรียบร้อยครับอ่าเข้ามาเช็คดูครับกดเมนูปุ๊บ อ่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าวิธีเปลี่ยนภาษานะครับอ่าบางท่านอ่ารีเซ็ตเครื่องไปแล้วนะครับอ่าเมนูมันจะกลายเป็นภาษาจีนนะครับอ่าท่านจะเปลี่ยนภาษาให้ทำตามที่ผมแนะนำเลยนะครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ